ครับสวัสดีครับนี่คือรายการนะครับผมสีเสียดบันเทิงนะครับผม น้องเมื่อกี้ซีซั่นบันเทิงตกตามสีสันบันเทิงสีเสียดบันเทิง
โอ้ยแกนี่พวกดังนักเรียนรับห้อง
เต้อันนี้ไม่ใช่บุหรี่จริงนะบุหรี่ปลอม
ครับ ครับวันนี้นะครับผมเรามาพบกับแขกพิเศษรับเชิญนะครับผมคุณสุขพันธ์สะอาดเอี่ยมองนะครับผมสวัสดีครับผม ครับท่านครับ วันนี้ มีความรู้สึกยังไงนะที่มาเล่นที่นี่ครับผม
เงียนครับ
นะครับผมนี่คือตู้กระจกนะครับผมจะมีชายหนุ่มนะครับผมเยอะแยะนะครับผม
เบอร์ 1เบอร์ 2
คุณชอบเบอร์อะไรมากที่สุดครับ
เบอร์ 12
อ๋อเบอร์12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอ้อันนี้เจอ
ครับ
อ๋อสเปค
สเปค เลย
อ๋อสเปคเลย
ครับ
ครับก็วันนี้เราจะเปิดห้องโรงแรมห้องไหนดีครับผม
เบิ่งไงนะ